กรมชลประทานนำร่องโครงการชลประทานอัจฉริยะในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลบนจังหวัดนครราชสีมา โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลและการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบ Internet of Things พัฒนาระบบจัดการการเพาะปลูกอัจฉริยะหรือ Smart Farm พร้อมดำเนินการจัดรูปแบบแปลงเกษตรกรและปรับปรุงระบบส่งน้ำในไร่นาให้เป็นแบบอัตโนมัติ เพื่อบริหารจัดการน้ำและปุ๋ยสำหรับพืชตลอดฤดูกาลเพาะปลูก ในพื้นที่จัดการน้ำเพื่อการเกษตรนำร่อง สามร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ แบบองค์รวมที่เน้นถึงการจัดการน้ำตามความต้องการของผู้ใช้น้ำ โครงสร้างพื้นฐานระบบชลประทาน และแหล่งทรัพยากรน้ำในพื้นที่ รวมถึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นายวิทยาแก้วมีรองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า กรมชลประทานการทำงานภายใต้แผนยุทธศาสตร์กรมชลประทาน ยี่สิบ ปี ตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ที่มีเป้าหมายให้กรมชลประทานเป็นองค์กรอัจฉริยะที่สร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อเพิ่มคุณค่าการบริหารภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ให้เป็นองค์กรอัจฉริยะนั้นต้องดำเนินการปรับเปลี่ยนขบวนการทำงานโดยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ เช่นเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพทันสมัย ต่อบริบทและสถานการณ์ในอนาคตเพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำโดยเฉพาะด้านเกษตรกรรมซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล บี ซี จี Model ที่มีเป้าหมายในภาคการเกษตร มีผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นรายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นและมาตรฐานสินค้าเกษตรสูงขึ้นนอกจากนี้กรมชลประทานได้ส่งเสริมการทำนาแบบเปียกสลับแห้งในพื้นที่ซึ่งจะสามารถลดต้นทุนในการใช้น้ำลงได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากการดำเนินการในพื้นที่โครงการนำร่อง กรมชลประทานมีแผนงานที่จะขยายผลไปสู่ทุกพื้นที่ชลประทานเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเดิมของกรมชลประทาน โดยใช้เทคโนโลยีการวัดระยะไกลและระบบ ไอ โอ ที เพื่อช่วยการควบคุมปริมาณน้ำส่งเสริมประสิทธิภาพ การใช้น้ำตั้งแต่หัวงานชลประทานไปจนถึงแปลงเพาะปลูกของเกษตรกร เพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำในภาคการเกษตรต่อไปในอนาคตและสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรสูงขึ้น สาม เท่าภายใน สี่ ปี